ครับสวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 11 โมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาทำการ วิเคราะห์ภาพรวมสดๆนะครับ แบบเรียลไทม์แล้วก็ตอบคำถาม สำหรับหุ้นรายตัวนะครับ ซึ่งเป็น Highlight ของรายการเราให้กับท่านนักลงทุนทุกท่าน ซึ่งสามารถส่งคำถามกันมาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูตลาดนะครับ ที่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก็มีแต่คำ เดานะครับ เดานู่นเดานี่การเมืองเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะครับ ซึ่งจริงๆมันยังสับสนดูเทคนิคดีกว่านะครับ เทคนิคเทคนิคเป็นเพื่อนเราได้โดยชัดเจน นะครับ ตลาดเองก็บ้าเทคนิคสูงมากนะครับ อย่างที่บอกว่าแนวรับมันอยู่ที่1,463เมื่อวานลงไป 1,461 นิดๆนะครับ ก็ใกล้เคียง นะครับ ก็มี reversal เตือนขึ้นมานะครับ ว่าเป็นแท่งเขียวเล็กๆนะครับ แต่ว่าก็โอเค วันนี้ตบด้วย การ confirm โดยแท่งเขียวกระโดดลอยเลยนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นการสิ้นสุด การปรับตัวลงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ เข้าสู่การ rebound ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง นะครับแนวต้านข้างบนอยู่ 1,554 นะครับ ก็กลับมาสดใส แบบ ไม่ทันตั้งตัวนะครับ กลับมาด้วยความ ดูโอเคเลยนะครับ ก็คง การเมืองก็คงจะจบแล้วนะครับ ก้าวไกลก็ถอยสุดซอยเลยนะครับ เพื่อจะได้ประธานสภากับนายก ก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งวันโหวตว่าจะเป็นยังไงณจุดนี้เนี่ยก็เป็น reversal pattern ที่สวยงาม นะครับ ในส่วนของWindows Rising อย่างที่ผมพูดมาตลอดนะครับหลาย เป็น10 ปีแล้วนะครับว่าปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ เพราะทุกอย่างเทรดด้วยคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาตรฐานบัญชีเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องเอาวันสุดท้ายนะครับเขาเอาวันไหนวันหนึ่ง วันใดวันหนึ่งก็ได้นะครับในช่วงท้ายๆเนี่ย5 หรือ 10 วันผมไม่แน่ใจเอาราคานั้นนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องมาทำราคาอะไรกันในช่วงท้ายๆปิดตรงนี้ ในส่วนของตลาดกติกับตัวไหนลงแรงก็เด้งแรงนะครับ จะเป็นลักษณะนั้นตัวไหนลงแรงก็จะเด้งแรง ขึ้นกันพึบพับพึบพับเหมือนตลาดบูลิชเลยนะครับ เรามาตอบคำถามให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านดีกว่านะครับน่าจะมีคำถามเยอะสำหรับวันนี้ คุณน้อยสวัสดีค่ะสวัสดีครับแฟนสุดจริง แนวรับแนวต้านแสนสิริ หุ้นรักเลยนะครับ นะครับแนวต้าน ทะลุมาแล้วนะครับ192แนวต้านถัดไปก็อยู่ประมาณ198กับ2บาทนะครับประมาณนั้น แนวรับห้ามลงต่ำกว่า บาท90นะครับไม่งั้นจะกลายเป็นสัญญาณขายทันที คุณรามถาม MTC กับ Cisco ถามทุกวันเลยนะครับเดี๋ยวตอบไปเหมือนเดิมอย่าว่ากันนะ โอ้วันนี้สวยงาม MTC หลังจากยืนเป็น Tower Bottom วันนี้ก็กระโดดชูดเป็นแท่งเขียว สวยงามนะครับน่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านข้างบน41บาท หรือ42บาทได้นะครับน่าซื้อครับ Cisco ไม่มีอะไรนะครับยืน sideway หลังจากที่ XD แล้วก็ขึ้นมาจน XD เกือบฟรีนะครับขึ้นมา ก็คงยืนอย่างนี้ไปอีกพอสมควร สาครสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับแฟนพันธุ์แท้นะครับ ยังส่งคำถามเข้ามาได้นะครับวันนี้คำถามน้อย ถาม CPF โอเคมีสัญญาณ rebound แล้วนะครับหลังจากที่ ลงมาลึกมากนะครับสำหรับ CPF CPF โอเคแนวต้านก็จะอยู่ 20 บาท 40นะครับ 21 บาท 50 สามติดล้อ ก็โอเคนะครับ ตั้ง tower bottom เตรียม rebound แล้วนะครับ ก็น่าซื้อนะครับ เล่นเด้ง ก็แนวต้านก็อยู่ไกลนะ อีกทีหนึ่ง24 บาทปลายๆเลยนะครับ24 บาท2ก็24 บาทปลายๆ สวัสดีครับอาจารย์ทีเฟก ขึ้นซีรีส์ใหม่วันนี้นะครับ ก็สวยงาม สวยงามนะครับ ก็ลองนะครับ อยู่สถานะลองจะได้เปรียบ แนวต้านก็อยู่ ตอนนี้ 911 นะครับ แนวต้านอยู่ 930 940 นะครับ เปิด มี short จะต้องรีบ stop loss นะครับ กลับข้างมาลอง นะครับเพราะตลาด เปลี่ยนเทรน โดยกระทันหันเลยนะครับ อย่างรวดเร็ว คุณวันนี้สวัสดีค่ะ แชร์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณครับ อยากซื้อ IRPC ถ้าจะซื้อก็คงเป็นลักษณะซื้อเล่นสั้นนะครับ เพราะว่าเทรนใหญ่ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ แนวต้านก็ ประมาณ 240 นะครับ เต็มที่ 236 240 จริงๆไม่น่าเล่นหรอก มันยัง เกา ทางไอร่า Technical Trading เราแนะนำซื้อไปตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับ วันนี้ก็ ขึ้นแรงนะครับ ก็ชนแนวต้านไปแล้วนะครับ 47 เพราะตอนเขียนไว้ target อยู่ประมาณ 48 บาทนะครับ ปัทมนสวัสดีค่ะ ปัทมนถาม สวัสดี ก็ซื้อได้นะครับมันตั้ง Tower Top Bottom เตรียมจะ rebound ครับลงมาเยอะเหมือนกัน แนวต้านก็อยู่ประมาณ ดูไม่ได้ ซื้อเล่นสั้นได้นะครับแนวต้านอยู่ประมาณ 50 51 เลยนะครับ คุณวันนี้ถามแมคโครน่าซื้อไหมครับ ยังส่งคำถามเข้ามาได้นะครับยังพอมีเวลาอยู่ วายเขาขึ้นกันทำไมมันแรงลงอีก ซีเรียสแล้วเนี่ยแมคโคร มีสัญญาณขายต้องขายนะครับแมคโคร target อยู่32 บาทเป็นอย่างน้อยนะครับ ทำไมเนี่ยเขาขึ้นกันคมคม ลง volume เยอะด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของวันนี้แล้วใช่ อ๋อ CPAXT เขาขออภัยนะครับเมื่อกี้เป็นกราฟแมคโครเก่า มันเปลี่ยนชื่อเป็น CPAXT แล้วนะครับ ขออภัยยกเลิกนะครับสัญญาณขาย เดี๋ยวใหม่เอาใหม่นี่ก็ยังมีสัญญาณขายเช่นเดียวกันแต่ว่าลงมาแล้ว Short term คง rebound เพื่อลงต่อนะครับวันนี้มีสัญญาณ rebound ขึ้นไป ก็ ไม่น่าซื้อนะครับขึ้นไป แนวต้านอยู่ประมาณ37นะครับ แต่ target ในการลงเนี่ย อันเดิมนะครับก็คือ32อันนี้ rebound เฉยๆ ไซมอนถาม OR วันนี้ก็มีสัญญาณซื้อระยะสั้นนะครับแนวต้านอยู่ข้างบนประมาณ 21.40 บาท ฮาน่า ก็ขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับฮาน่า แนวต้านอยู่ 48.50 บาท นะครับไม่ แค่ rebound สั้นๆไม่ได้สวยงามอะไร ตลาดภาพรวม ก็โอเคนะโอ22 จุดสวยงาม ยิ่งมายิ่งแรง โอเค อาทิตย์หน้าเราคงอาจจะได้เห็น 1,540 1,550 นะครับ แล้วค่อยไปลุ้น เรื่องประธานสภาน่าจะจบแล้วนะครับไปลุ้นในเรื่องต่อไปว่า พิธาจะผ่านได้ไหม นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับพบกันอีกทีวันจันทร์นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่เช็คให้ชัวร์อย่าเชื่อ